เอาซิโจโจไว้สักก่อนกันแล้วกันนะครับ คันกินบ่เมาแสดงว่าซื้อเบียร์ปลอมเด้อเมื่อนี้เด้อ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าฝากไม่ตีแต้มไว้ฮ้อนหำย่ำไกลกันตอนสัมพันธ์แพ่งหักมาโหห้มท่มทอนย้อนยันป่าไรทิมของอีสานบอกเฮอเก่าขานึ่งน้ำทกคำเศร้าง่ายงวมกับห่วงหาณัฐพรนี่ละป่าสิขอมาแจกบานหมอลำสิ่งเพื่อนบ้านอีสานกวงควงพลานสิมาขอจ่าตานแนวมุ่นเก่าแต่เข้าหลังมีอีหยังหลายอันมาเผยจากให้เบาให้เจ้าซอยขานึ่งถอนกุนหลังคังพ่อแม่ให้ซอยกันเก็บเมียนแน่ซอยเผยแผ่สืบไว้ให้น้องยังฟังอีสานพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยถือโอกาสนี้ครับผมณัฐพร ยศสุรีบ่มีหยังตอบบุญแทนคุณคุณเขาคุณน้ำคุณปัจจัยจากคุณพ่อคุณแม่เสียสละจ้างหมอลองหมอลำมาเสียบส่องสลองงานเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเมื่อนี้ณัฐพร ยศสุรีกับมาลองมาลำกับมาท่านคือกันเนาะคุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่าเอาเสียงมาท่านเอาเสียงมาท่านในพี่น้องมวลพี่น้องเซินเมื่อนี้ ที่ลืมบ่ได้เลยคือแรงเชียร์แรงใจจากคุณพ่อคุณแม่พี่น้องบ้านคำม่วงสุขุสุคนเสียสละเวลาอาปากตาเขียวเนาะพี่น้องเนาะมานั่งฟังลองฟังลำเมื่อนี้ถือโอกาสนี้ณัฐพร ยศสุรีขอส่งพรลำลองอวยพรให้คุณพ่อคุณแม่สักวันกันละกันเนาะครับเนาะ เมื่อนี้พี่น้องสร้างน้ำทำบุญขึ้นมาเมื่อนี้เพิ่นว่าบุญมหาสงกรานต์ โอ้ยอ่อนซ้อนคักเด้เพิ่นว่าสงน้ำพระองค์บักใหญ่นึงครับทางบ้านหมอลำบ่มีได้แนวนี่ครับผมหายากคือหยังนี่ครับแต่บุญบ้านกับบ่จ้างหอดหมอลำครับผมได้แต่หนังบักตื้องั้นนะครับปีใดก็ได้ <laughs> ถือโอกาสนี้ครับผมส่งพรให้คุณพ่อคุณแม่ครับผมผู้มานั่งฟังหลองฟังลำผู้เสียสละเวลาอันมีค่าของคุณพ่อคุณแม่เนาะมือนี้ครับขอบบุญขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับ เอาละว่าคุณพ่อเอ๋ย เอาละว่าคุณแม่เอ๋ย เจ้าทำทานวันนี้ครบเครื่องบริวาร ท่านผู้ผืนแผ่วา ก็ยอมมีนอบุญล้น ละโลดเกินคนนอทั้งข่ายเรามีใจใส่ซอง ผมณัฐพรเป็นผู้ร้องได้ย่อยองดอกทรงเสริม นับแต่เมื่อแรกเริ่มได้ตั้งแต่งดอกกองบุญ สาลาทุนลงไปกะว่าละไอ้นอเหลือลำละคุณพ่อทำเข้านี่ เพิ่นว่าคุณแม่ทำเข้านี่เราหวังดีขอหวังเพิงใส่เลิงเลิงดังน้ำอยากเห็นหน้านอพุทโธ ละเอาของทานเด้อซอยอยู่ขอห่วมพระสัมมา เพิงวิญญาสูงสุดแห่งองค์พุทโธเจ้าองค์ ละเพิ่นได้ทานว่ายังเขาปูป่าสินตอนขอวิ่งอ่อนพองไหวให้ใจตั้งต่อหมูเขา ละองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้บอกเป่าเจริญพร ในอาทรทรงคิดกะว่าละไอ้นอเหลือลำละคุณพ่อทำทานสะอ่างเป็นงานอย่างกระตามแต่สีเป็นแพ้ขาดส่วนผลใดกะยอมมี คือพ่อท่านมือนี้ คือแม่ท่านมือนี้อเนกนั่นลวงละอาย ดุดดังสายอิทาราแม่มหานาทีกวง ละคนทั้งปวงมาห่มสมกันจนแน่น อัง ละเอาทำมั่งสังขังเป็นที่ตั้งฟังแน่นดอกแก่นใจ ละว่าสาธุเดิม ละให้คุณพ่อละคุณแม่นั้นได้ลาบใหญ่มหาศาล ให้บันดาลสมคิดสวดแนว มโนแมง ละเอาแสงทำนอน้ำอยู่น้ำสู่ดอกเธอ วาง ห้องพระลาตุมบ้านมันให้อย่าเบียดเบียน สิ่งที่มันแปดเปื้อนพยาธิใหญ่โรคา ให้หายซานี้ไกลจากไปแต่วันนี้ ลำม้วนเป็นฝีเจ็บท้องสมองซาเกี่ยวกับมอม มอนโมพร้อมเหี่ยวแห้งให้ดีขึ้นดอกสุวรรณ ละทั้งความดันโมนั้นหันมาใส่นิบชาทั้งตาไล่ดังเหม็นยาสูเป็นโอยคือเขา ละให้เจ้าเศร้าสวรรค์นี้ให้หายดีดอกทุกทวง ทั้งเจ็บหัวปวดท้องน้อยตัวเจ้าให้ผ่อนเผา ระโลกเป็นมาแต่เข้าขาเนาดอกเบาอัน ให้หายพันนี้ไก่ยาสุมาโอยเทียมราง ละดูทางเฮ็ดดูทางสะอ่างเป็นขุนนางดอกต้ม ไผ่ สาธุเด้อ ละขอให้พ่อศรัทธา ละขอให้แม่ศรัทธา มีเฮือนหลังดอกใหญ่ใหญ่เอง เป็นเศรษฐีรวยล้นฟ้า ศรัทธาจะเอา จงอาจเจริญว่าเดละแฟนโอ้ยโอ้ยนะ โอ้ยน้อยนี่ละนาม สาธุเด้อครับผมเมื่อนี้พี่น้องมาฟังหลองฟังล่ำพี่น้องบันคำมวงรวมกันเป็นเจ้าภาพน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะนอนหลับคอยได้เงินหมื่นครับผมนอนตื่นคอยได้เงินแสนแบนมือมาให้ได้แก้วมานี่โชคให้โยโย่ยิงยิงเด้อพี่น้องเด้อให้ค่าขึ้นขายหมานประกอบกิจคิดค่ากิจการใดกะให้รำรำรวยๆเด้อผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วผู้มาเอาบุญบ้านเพิ่นว่ามาแต่กรุงเทพมหานครแน่มีบ่ครับผู้ใดมาแต่กรุงเทพแน่เนาะครับมีบ่ โอ้ยสุดยอดเด้อมาเมื่อนี้อย่าลืมมาแถมสมพานหมอลองหมอลำเด้อขอบคุณทีมงานครับพี่น้องทางบันโคกปะจิกเด้อครับขอบคุณหลายๆครับยังบ่ลืมกันเนาะครับนอกไก่ปันไดก็นำมาฟังเมื่อนี้ได้ยินข่าวว่ามา80โลผมได้เมื่อนี้ <laughs> โอ้สุดยอดขอบคุณขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับเสียงปรบมือสวดๆให้แก่เจ้าของนะครับเมื่อนี้โอ้ยสุดยอดอีหลีครับพี่น้องมันคำมวงสาธุเด้อปีหน้าผู้ขาเดี๋ยวมาลองมาล่ำอีกในแม่เนาะสาธุ <laughs> ช่วงนี้ครับฝากตอนพี่น้องเป็นผลงานลำเพลินกันแล้วกันเนาะครับเนาะผ้าเจ้าผ้ายาวกันแล้วกันนะครับบัดนี้ โอ้ยมาหอนกระดอกกระเดือเนาะแม่เนาะผู้ใหญ่ทั้งเทิงยังซ้ำนี่ครับผู้ใหญ่ทั้งไตสิซ้ำใดเนาะเนาะ